เป็นบัวลอย
บางระจันเลย
นี่นี่นี่
บางระจันเลยเมื่อเช้ายังร้องอะไรอะคาราบงคาราบาวส่งเพลงให้ฟังอะไรเมื่อเช้าอะ
อ่ะลองลองแล้วลองแล้ว ผมยัง
พร้อมเสมอ
ตัวเย็น
โอ้โหขึ้นต้นก็ผิดแล้ว
หน้าผาแจ่มชื่น เย็นอื่นน้อยยามเมื่อลมพัดพา พอยัง
เฮ้ยยังยังโอ้โห
ยังยัง
เอาอีกเอาอีก
มันมันใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหเฮ้ยเอาเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอีกนิดนึงโอ้โหยังไม่นี่เลยอะยังไม่เป็นเพลงอะ
วอวอ เปลี่ยนเพลงดีกว่า
เพลง
ช้าไป
เอาเพลงเดิมมาได้ใกล้จบแล้วเอาเอาเอาดีๆเอาดีๆเอาดีเอาดีเอาดี
นึกชื่อไม่ออกอ่ะ
ชื่อไม่ออกอะได้เอาร้องเพลงอะเอาเพลงซ้ำแต่เพลงเพลงช้างเอา
นะ
ให้โอกาสสุดท้ายเพลงช้างอะเอาเหมือนกับเบโก้อะ
อ่าช้าง
ช้างอ่ะ
เออหรือว่าเพลงอย่างตันเดียวก็ได้กาบกาบกาบอะ <laughs> เฮ้ยเอาดิเอาดิสองเพลงให้เลือกนะ
เอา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  ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
สบายดี
จบเปล่าจบเปล่า
โอ้โห คือ